กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านเหล่าใหญ่นะครับ ตำบลม่วง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ จุดวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 นะครับ บั้งที่ 1 ขนาด ท.3 นะครับ บั้งที่ 2 จ.เจริญสุข 3 โชคจิรพรนะครับ 4 ศรีธนนชัย 5 สามอันตราย 6 ส.สงวน บวกเทพทองพูนนะครับ 7 สายพิณ 8 ชาอัมพร 9 ชาอัมพร ขนาด ท.8 บั้งไฟล้านนะครับ โอ้ มีฮอดบั้งไฟล้านนะครับ 10 พิราบขาวนะครับ 11 น้องจูเนียร์ 12 ไพสีทอง 13 เทพพนมขนาด ท.6 นะครับ เทพพนม ท.6 นะครับ 14 เทพพนม ท.6 นะครับ 15 ถ้ำทินนะครับ 16 ก้องฟ้า 17 นครดงบังยุคใหม่ 18 นครเหล่าใหญ่บวกน้องนาวาบวกน้องมังกรนะครับ 19 ถ้ำยุ่นนะครับ ตุลาการโดยลอดลำชี ประเพณีแท้ 1000% นะครับ 10,000% เลยทีเดียวนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกับไอ้หลอดลำชีนะครับ งานประเพณี 10,000% นะครับผม <laughs> แต่ฟรีบ่ฟรีบ่ฮู้นะครับ <laughs> แต่งานประเพณี 10,000% เลยทีเดียวนะครับผม ส่วนรายการบั้งไฟนี่ก็พอวัดพอเวียงเลยครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ไปเบิ่งบั้งไฟล้านก็ถือว่าคุ้มแล้ว ใกล้หม่องใดไปหม่องหั้น มื้อนี้บุญหลายบ้าน งานหลายหม่องนะครับ หลายคักนะครับ ลุงหลอดจนบ่มีเวลาได้เฮ็ดคลิปนะครับ ในสีเฮ็ดบ้านหัวนานะครับ บ้านหัวเมืองนะครับ บ้านศรีฐานนะครับผม บ้านบัวหลวงนะครับผม โอ้ แล้วก็นี่บ้านเหล่าใหญ่นะครับผม โอ้โห อ่ะ ส่วนความชอบส่วนตัวนะครับ ก็ติ๊กให้พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับ มักหกบั้งเลยมื้อนี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวโดยล้วนๆเลยนะครับ บ่ได้เกี่ยวข้ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ บั้งที่ 1 หลอดมักศรีธนนชัยนะครับผม บั้งที่ 2 หลอดมักสายพิณนะครับ บั้งที่ 3 หลอดมักไพสีทอง บั้งที่ 4 หลอดมักถ้ำทิน บั้งที่ 5 ลุงหลอดมักดงบัง บั้งที่ 6 ถ้ำยุ่นนะครับ เน้นๆเลยนะครับผม ส่วนบั้งไฟแอบแซบนะครับ ของหลอดแอบแซบก็มีให้พี่ให้น้องคือเก่านะครับ แอบแซบนะครับผม แอบแซบลุงหลอดน่าจะเป็นก้องฟ้านะครับ ก้องฟ้านะครับ แอบแซบนะครับ เป็นบั้งไฟแอบแซบนะจ๊ะ สมาชิกนะครับ <laughs> แล้วก็อีกบั้งหนึ่งก็น่าจะเป็น จ.เจริญสุขนะครับ มื้อวานนี้แพ้นะครับ อยู่บ้านอันนั้น ก็ขึ้นไปได้แบบงามแล้วนะครับ ไปชนยอดนะครับ เสียดายนะครับ มื้อนี้ขอให้โชคให้หมานนะครับ ขอให้แก้มือได้นะครับผม ก้องฟ้ากับ จ.เจริญสุขนะครับ เป็นไฟแอบแซบนะครับ ขอให้โชคให้หมาน ขอให้หวานเจี๊ยบๆนะครับ ผู้ใดเดินทางไปก็ขอให้เดินทางไปด้วยความระมัดระวังและปลอดภัยทั้งขาไปขากลับนะครับผม ส่วนผู้ใดสิเบิ่งบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ แต่ลุงหลอดก็บ่ได้รับปากนะว่าสิได้ไลฟ์สดได้หรือไม่นะครับผม ไฟ 10 ล้านกับบั้งไฟล้านนะครับ อยู่บ้านศรีฐานนะครับ ไปพบไปพ้อกับลุงหลอดอยู่หั่นนะครับผม ขอให้โชคให้หมานนะครับ เดี๋ยวเจอกับลุงหลอดอยู่บ้านศรีฐานนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ